สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยค่ะจะมาลองเล่น แมปนี้นะคะ นี่เล่นในคอมเนาะ นี่เมาส์ตัวนี้เปลี่ยนสีไฟได้ด้วยดีมาก ใครเปิดแสงเนี่ยเดี๋ยว โอเค เนี่ยสีไฟสวยมากเลย ทุกคนมาลองเล่นกันเลยค่ะ โทษค่ะพอดีถือ ถือโทรศัพท์อยู่มันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่มีกล้องวางไม่มีที่วางนะคะ เพราะว่าหาที่วางไม่เจอเลยอะ ลองเอาน้องน้องขาตั้งเสือมาตั้งดูนะคะ ตั้งได้หรือเปล่า เหมือนจะล้มนะ เอาหมอนออกก่อน <laughs> ล้มแน่เลยทุกคน โอเคเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอ กดเต็มหน้าจอหน่อย นี่มาลองเล่นแบบนี้ดู ให้ค้างค้างค้างทุกคน ต้องรอนะคะ มันค้างอะมันค้าง เนี่ยกำลังเข้าเกมนะคะ เล่นในคอม เนี่ยคีย์บอร์ดไฟสีสวยมากคือแบบ สวยจริงๆทุกคน ไป โอเคกำลังเข้านะคะทุกคนนี่เขาจะมีดาบให้เราด้วย ใช่ไหม ว้าว นี่ก็จะเป็นตัวละครนะคะทุกคน ซูมหน่อยซูม รอเวลาอยู่นะคะ เล่นไม่มีขาต้องขาตั้งกล้องนะคะทุกคน วันนี้ โอเค หนีบเอียงๆหน่อย ได้ไหม ขออภัยนะคะทุกคนที่ คือแบบมันตั้งไม่ได้ไง คือแบบถ้าแบบถ้าแบบเราสามารถ ถ่ายคลิปในคอมได้เราก็จะแบบ ทำไปแล้วเนาะ กด spacebar ไม่งง รอเวลาอยู่นะคะ มารอพร้อมกันเลย เข้าเกมนานมากเลยทุกคนก็ วันนี้มารีวิวคร่าวๆนะคะทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาเล่นแบบเต็มๆให้ดูนะคะ พอดีว่า ไม่มีเวลาตัดต่อคลิป บาย